ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราจะมาบ้านที่ครั้งหนึ่งที่ท่านร.5เคยเสด็จมาบ้านนี้ ปัจจุบันนี้ท่านรองบอกว่าเป็นรุ่นเหลนแล้วที่มา
รุ่นเหลนละรุ่นเหลน
เป็นรุ่นเหลนแล้วที่ยังคงอนุรักษ์เอาไว้ให้แก่คนรุ่นหลังนะคะ ได้รู้ว่าอันนี้อาจจะเป็นอนาคตอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจที่จะมาเที่ยวชม วันนี้รายการรู้เรื่องเมืองแม่กลองของเราถือว่าจะมาเป็นการเปิดและก็นำร่อง ให้ทุกคนได้รู้จักว่าครั้งหนึ่งท่านร.5เคยเสด็จที่บ้านนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านรองเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ถึงบ้านที่ครั้งหนึ่งที่ท่านร.5เสด็จมาแล้วค่ะตอนนี้ถือว่าเป็นรุ่นหลานนะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่
ดีค่ะ
ค่ะเป็นพี่บังเอิญปฐมพรนะคะเป็นรุ่นหลาน
ปฐมสาคร
ปฐมสาครนะคะที่เป็นรุ่นหลานที่ยังคงรักษาบ้านนี้ไว้ค่ะคงต้องให้พี่บังเอิญพาขึ้นไปในบ้านก็ว่าครั้งหนึ่งนะคะพระองค์ท่านได้เคยเสด็จมาที่บ้านนี้
ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราขึ้นมาบ้านหลังนี้แล้วนะคะแล้วก็มาเจอกับคุณลุงผู้รู้เรื่องราวที่ครั้งหนึ่งท่านร.5ได้เสด็จมานะคะคือคุณลุงจรูญเจือไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงคะคงต้องขอให้คุณลุงเล่าเรื่องราวสมัยนั้นที่คุณลุงพอรู้มาว่าครั้งหนึ่งที่ท่านร.5เคยเสด็จมาที่บ้านหลังนี้
ครับ
มีเป็นอย่างไรบ้างคะคุณลุง
คือเนี่ยฮะสมัยก่อนนี้ผมก็ได้รับฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านนี้นะ
ค่ะ
ท่านว่าเจ้าของบ้านเนี่ยฮะชื่อนายลานะครับสมัยนั้น
ค่ะ
นะฮะสมัยนั้นท่านก็รู้สึกจะเป็น ข้าบดีหรือร่ำรวยมากครับช่วงนั้น
ค่ะ
ครับก็มีข้าทาสหญิงชายเยอะนะฮะมีเงินให้กู้แล้วก็ บ้าน ผู้กู้นะสมมติว่าไม่มีต้นมีดอกให้ก็เอาลูกหลานมาขัดดอกนะฮะ
อ๋อลูกหลานมาขัดดอกเลยเหรอคะ
ครับเอาลูกหลานมาขัดดอกฮะ
ค่ะ
ทีนี้ที่ผมได้ทราบข่าวว่าที่บ้านนี้ฮะเขาใช้ทาสเนี่ยทำคามย้อมผ้านะครับ คือทำคามย้อมผ้านะฮะ แล้วทาสที่ไหนนอกคอกก็จะผูก โซ่ไว้ในเสาต้นนี้แหละครับ
อ๋อเสาต้นนี้ที่อยู่เนี่ยแสดงว่าเสาต้นนี้มีอายุมาเป็นร้อยๆปีสิคะ
ฮะเสาต้นนี้แหละครับ ฮะครับฮะ ครับ นี้ท่านเสด็จมาผ่านมาก็เอ๊ะทำไมบ้านนี้คนเยอะจังเลยครับท่านก็เลยเสด็จขึ้นมานะ
ค่ะ อ๋อ
ท่านถึงได้รู้ว่าบ้านนี้
ท่านเสด็จมาคือเป็นเรือพายมาหรือไง
ครับ ฮะเป็นเรือแจวสมัยก่อนว่าเรือแจวนะ
ค่ะ คุณลุงทราบไหมว่าที่ท่านเสด็จมาท่านเสด็จมาทางไหนก่อนคะ
ผมว่าอาจจะผ่านมาทางดำเนินสะดวกนู่นแหละครับ
อ๋อเส้นทางที่จะมีการพูดถึงว่าท่านเคยมาเสด็จทางดำเนินสะดวก
ฮะ ครับ ฮะครับ ครับฮะฮะครับ
ค่ะแล้วขึ้นมา
ฮะขึ้นมาท่านก็ ตอนนั้นชื่อเจ้าของบ้านชื่อนายลานะฮะ
ค่ะ
ท่าน ก็มาเลิกทาสตรงนี้ฮะแล้วก็พระราชทานราชทินนามว่านายพันลานะฮะ
ค่ะ อ๋อในพันลา
ฮะพันลา
ค่ะ
พันลานะฮะ
อ๋อคือขึ้นมาที่บ้านหลังนี้แล้วก็มาเจอว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านของ
ครับ ครับ
นายลาเนี่ยมีทาสเยอะ
ครับ ครับมีทาสเยอะฮะ
ค่ะ
ครับนะฮะ
ก็ถือว่ามาเลิกทาสที่บ้านนี้
ครับมาเลิกทาสบ้านนี้ด้วยครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วท่านก็พระราชทาน ราชทินนามว่านายพันลานะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วต่อมานี่ผมก็ได้ประติดประต่อไปเที่ยวว่า นายลาเนี่ยแกมีลูกสาวคนนะชื่อพานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มาสมรสกับ คนจีนมาจากประเทศนอกชื่อนายจันเนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็นายจันนี่ก็มาแต่งงานกับนางพาเนี่ยครับ
ค่ะ
สมัยต่อมาท่านก็เสด็จมาอีกครั้งหนึ่งบ้านเนี่ยครับ
อ๋อมาสองครั้งเลยเหรอคะ
มาสองครั้งครับ
ค่ะ
แล้วก็พระราชทานนายจันเนี่ยเป็นกำนันจันครับ
อ๋อเป็นกำนันจันทร์ค่ะ
ครับ ก็เลยพระราชทานนามสกุลจันประภาครับ
อ๋อจันประภาคือนามสกุลที่ท่านพระราชทานให้
ฮะ ครับฮะแล้วตอนนี้ท่านก็พระราชทานไม้เท้ากับหมวกไว้
ยังอยู่ไหมคะ
ครับคือครับ ก็ ฮะ
อ๋อมีรูป
ครับ
อ๋อ
ไม้เท้าไม่อยู่ฮะคือ บังเอิญได้เล่าให้ฟังว่าคือน้องชายเขาลูกของน้าสาวได้ขอไปฮะหมวกกับไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
เข้ากรุงเทพไปหลายหลายปีแล้วครับก็เลย
ค่ะ
หายไปเลยฮะ ครับก็ไอ้หลักฐานก็เลยรู้สึกจะยัง ครับไม่เหลืออะไรเลย
เสด็จมาครั้งที่สองเนี่ยพระองค์ท่านเสด็จมาดูลักษณะมันตามไหมคะว่าเลิกทาสหรือไม่
นะ ครับ ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นครับอาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
เป็นแบบนั้นไหมคะ ค่ะ แล้วหลังจากที่ท่านสั่งให้เลิกทาสแล้วบ้านนี้ได้เลิกทาสจริงไหมคะ
นะ ก็เลิกท่าจริงฮะจริงครับฮะครับ
เลิกทาสจริง อ๋อ
ฮะ
แล้วก็จะเป็นคือก็ยังมีลูกหลานสืบทอดกันมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับฮะ
แต่ว่าเสาที่ไว้ทาสนี่ก็ยังอยู่ทุกวันนี้
ฮะยังอยู่ต้นยังต้นนี้ฮะอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ค่ะ
นะฮะ
ทุกวันนี้ถือว่าเป็นรุ่นเหลนหรือยังไงไหมคะ
ฮะรุ่นสองรุ่นสามรุ่นมาแล้วฮะเป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมมาแต่งงานตรงนี้ ยังมาทันกับ ยายของบังเอิญเนี่ยคือมาทันได้คุยกันอยู่
ค่ะ อ๋อแสดงว่าคุณยายเนี่ยท่านยังอยู่ในสมัยนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ฮะ
ค่ะ
บังเอิญบอกว่าคุณยายของแกท่านเสด็จมาแกยังเอาไว้จุกประมาณสัก3-4 ขวบ
3-4 ขวบอ๋อ
ฮะ ครับ
ยังทรงแบบบ้านยังทรงเหมือนเดิมสมัยนั้นที่ท่านร .5 เสด็จไหมคะ
ยังเหมือนเดิมฮะ ครับ ครับก็มาเปลี่ยนหลังคานะหลังสมัยก่อนจะมุงจาก
ค่ะ
แล้วหลังฝั่งนี้ก็มาเปลี่ยนที่แรกทรงปัญญานะหลังนี้
ค่ะ
ครับมาเปลี่ยนเป็นทรงเตี้ยๆอย่างนี้ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อก็ยังถือว่ายังคงอนุรักษ์เป็นบ้านทรงไทย
ครับ ครับฮะครับ
แล้วในละแวกบ้านนี้มีใครทราบไหมคะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยท่านร.5เคยเสด็จมาบ้านนี้
ก็รู้สึกคนเก่าๆจะทราบทุกหลังนะ
แต่รุ่นใหม่ไม่ทราบ
ฮะรุ่นใหม่ยังไม่ค่อยทราบนะครับนะ
ค่ะ มีอะไรเป็นหลักฐานที่ให้นักท่องเที่ยวได้ทราบว่าท่านหนึ่งท่านเคยเสด็จมาที่นี่จริงๆบ้างคะ
หลักฐานนะหลักฐานเนี่ยผมก็ไม่บังเอิญมีหลักฐานอะไรไหมที่สมัยก่อนเนี้ยมีเรือไหม
ค่ะ
ผม
มันไม่มีเหลืออะไรเลยอ่ะ
นะ
ค่ะ
ผมก็ได้ทราบข่าวว่าไม้เท้ากับหมวกเนี่ยคุณอะไรนะที่เอาไปเนี่ย คุณลือบุญลือฮะที่เป็นคนเอาไปเนี่ย
คุณบุญลือนี่เป็นลูกเป็นรุ่นลูก
เป็นลูกของน้าสาวของบังเอิญที
คือก็เป็นช่วงๆกันมาใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
ฮะได้เอาไปเข้ามากรุงเทพไปก็เลยหายไปเลยครับ
ค่ะ
ฮะแล้วแม่ของบังเอิญนี่ก็ใจดีฮะใครขออะไรก็ให้หมดครับ
ไม่หมด
ฮะเขาใจดีครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เอาไม่ได้คือเสา
ฮะ ครับฮะ
ที่ผูกทาดไว้
ครับฮะ
ค่ะ
ฮะ
ตรงนี้คงต้องไปหาพี่บังเอิญนะคะ
ฮะ
ให้เล่าถึงความรู้สึกว่า ตัวเองมาเป็นลูกหลานถึงเจ้าของบ้านนี่รู้สึกอย่างไรบ้างคงเดี๋ยวคงสักครู่เราคงต้องคุยกับพี่บังเอิญนะคะ
ครับ ฮะ
พี่บังเอิญคะในฐานะที่พี่เนี่ยได้รับมรดกตกทอดมาเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างคะว่าครั้งหนึ่งที่ท่านร.5เคยเสด็จมาที่นี่ค่ะ
ก็รู้สึกดีอ่ะ
ค่ะ แล้วมีความรู้สึกว่ากลัวไหมคะว่าเป็นอย่างไรไม่กลัวแล้วปัจจุบันพี่บังเอิญยังมีลูกหลานอยู่ในนี้ไหมคะ
ไม่กลัว มีพี่ไม่ได้แต่งงานนะพี่มีตลาดลูกของพี่สาวมาอยู่เป็นเพื่อน
ค่ะ แล้วแบบว่าคือยังดูแลบ้านนี้ไว้ ค่ะอยากไหมคะพี่บังเอิญอยากไหมคะว่าอยากจะให้บ้านของพี่บังเอิญเนี่ยเป็นบ้านเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้สนใจมาเที่ยวชมว่าครั้งหนึ่งท่านร.5เคยเสด็จมาบ้านนี้
ก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ ตรงนี้คงต้องให้พี่บังเอิญพาไปดูจุดสำคัญต่างๆนะคะเริ่มแรกคงจะไปที่เสา
ต้นเสาก่อน
นะคะต้นเสาครั้งหนึ่งที่ว่าเคยผูกทาดไว้ค่ะ
เนี่ย ได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดอะต้นเนี้ย
ตอนนี้เหรอคะก็ถือว่ามีได้ขยับอะไรไหมคะ
ไม่เคยขยับอะ
ไม่เคยขยับเลย
ขนาดเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้ขยับไปไหน
กลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
เพราะเราอยู่มาตั้งแต่เกิดเราก็ไม่
มีเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
มีนะ ไม่มีถ้าคนอื่นแปลกหน้ามาอยู่เขาจะเจอ
อ๋อเขาจะกลัวใช่ไหมอันนี้ก็ต้องแต่แล้วแต่ทุกท่านนะคะจะใช้วิจารณญาณในการที่
เราเป็นลูกหลานอยู่ในนี้เขา
จะรับฟังตรงนี้รับชมตรงนี้ว่าบางท่านก็เจอนะคะก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนตรงนี้คือเป็นเสาว่าครั้งหนึ่งนะคะท่านมีการผูกทาดไว้
จ้ะ
ก็จะสังเกตนะคะคุณผู้ชมก็สังเกตเลยว่าในบ้านนี้ก็จะมีรูปของคนเก่ามากๆเลยนะคะที่จะแขวนไว้ให้กับทุกคนได้ดูกันไว้นะคะค่ะคงไปที่เขากวางก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขากวางอันนี้ก็จะมีรูปของท่านร.5อยู่ด้วยนะคะ
เขาฟาง ไม่ รูปนี้ไม่ใช่ของจริงนะ
อ๋อค่ะ
น้าชายเขาเห็นว่านั่นเขาก็เลยเอารูปเนี่ยมาเปลี่ยนแทน
อ๋อค่ะ
ของจริงไม่มีของจริงจะเล็กกว่านี้หน่อย
ค่ะ
แต่เขาฟางจะอยู่แบบเนี้ยแฝนแบบเนี้ยเห็นตั้งแต่เด็กๆก็รูปเนี้ยแฝนแบบ ไม่ทราบค่ะ
คือจะคงไว้อยู่ตรงนี้ตลอดเลย
แต่เขาจะเอารูปไว้ตรงเนี้ย